โอ้ยอากาศก็หนาว นารูโตะก็เกลือ มาหมื่นแปด ตู้ที่รอคอย ลอตเตอรี่เพชรจ๋า มาของามๆ โอ้โหหนึ่งหนึ่งเก้ากูถามจริง มาขอสวยๆแปดแปดโอ้ห้าห้าเจ็ด อ่ะเอาไหม หนึ่ง หกโอ้ย ไวไปหนาว สาม โอ้ยขาดสี่ร้อยอะไรวะ ห้าห้า แปดเออพอได้เออดีอยู่ดีอยู่ หนาวเว้ยหนาว ห้าหกห้าหกเจ็ดเคเลขสวยชิบหาย มา หนึ่ง สองเออเจ็ดเออ เออสวยเลขสวย ดี ดีเหลือเกิน อ๋อเลขดีเลขดี สอง หนึ่งเออพอได้เออสงสัย โอ้ยสองหมื่นหนึ่ง ฮะ สาม สี่โอ้ ไม่สามารถวะ โอ้พอได้พอได้ อ๋อหมดแล้ว หนาวหนาวหนาวได้อยู่สามหมื่นห้าพันเพชร อ๋อได้ต่ออายุไขแล้วเว้ย มีเพชรต่ออายุไขแล้ว โอเคดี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  เดือนหน้าขอเยอะๆหน่อยละกันนะ